ถ้าเพื่อนๆมีเศษท่อ PVC แบบนี้ อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ เก็บไว้เถอะเชื่อผม ไม่วันใดวันหนึ่งก็ได้ใช้จนได้แล้วครับ มาเริ่มจากการตัดส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปก่อนครับ จากนั้นใช้ไดร์เป่าลมร้อนเป่าบริเวณตรงปลายครับ ให้มันอ่อนตัวลง เพื่อลดขนาดของท่อลงครับ เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นแต่วิธีเพิ่มขนาด แต่ว่าท่อ PVC มันสามารถเพิ่มได้ลดได้นะครับ ท่อที่อยู่ในคลิปเป็นท่อขนาดครึ่งนิ้ว หรือขนาด4หุ่น1/2นั่นเองครับ ในคลิปนี้ผมต้องการลดขนาดมันลงครับ เมื่อเราเป่าท่อ PVC ให้มันอ่อนตัวลงแล้วนะครับ เราก็จะใช้เศษท่อ PVC อีกชิ้นหนึ่งสวมเข้าไปตรงที่เราเป่านะครับ ให้มันลดขนาดลง ถ้าหากเพื่อนๆไม่มีเครื่องเป่าลมร้อนก็ใช้เป็นเทียน หรือว่าไฟแช็ก หรือว่าเตาไฟก็ได้ครับทำยังไงก็ได้ให้มันร้อนครับ แต่ถ้าเอาไปวางตากแดดไม่ได้นะครับ พอเราสวมเข้าไปสักพักมันเริ่มเย็นเราก็ดึงออกครับ ดึงออกมาก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ น่าจะเท่าๆกับ3หุ่นมั้งผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เสร็จจากตรงนั้นเราก็จะมาตัดเศษท่ออีกชิ้นหนึ่งครับ ตัดให้มีความยาวประมาณ 3-4 นิ้วนะครับ ประมาณนะครับ ประมาณไม่ได้วัด ผมว่าต้องมีคนถามแล้วว่าทำไมไม่ใช้คีมทำไมไม่ใช้เลื่อยทำไมถึงใช้ลูกหมูตัด ผมต้องการหน้าตัดที่มันเสมอกันมากเลยครับ ตัดเสร็จผมก็จะเอาลูกแก้วมาวางเช็คดูครับ ถ้ามันยังมีช่องอากาศอยู่ยังใช้ไม่ได้นะครับ ต้องให้มันเสมอกันมากที่สุดครับ จากนั้นใช้ท่ออีกเส้นนะครับ ที่เราตัดไว้ 3-4 นิ้วนี่นะครับ สวมเข้าไปกับท่อที่เราลดขนาดไว้นะครับ ลักษณะนี้เลยครับ ตรงนี้ให้ทาน้ำยาประสานท่อด้วยนะครับ เพราะถ้าเราไม่ทาน้ำยาประสานท่อเวลาเราใช้งานมันอาจจะหลุดออกมาได้ครับ จากนั้นตัดส่วนที่เกินออกครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ครับ ขั้นตอนถัดไปให้นำลูกแก้วที่เราเตรียมไว้นะครับ ลูกแก้วนี้ก็เอามาจากกระป๋องสีหรือว่าเป็นกระป๋องอะไรก็ได้ครับ ที่มันมีลูกแก้วอยู่ แต่มันก็จะได้เป็นบางกระป๋องนะครับ บางกระป๋องเขาใส่ลูกปืนมาครับ ส่วนอีกด้านนะครับ ท่อที่เราลดขนาดไว้ ให้เราใช้ลูกหมูผ่าเป็นปากฉลาม เป็นสี่แฉกแบบนี้ครับ ตอนผ่าผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ก็ดูแค่นี้ก็น่าจะเข้าใจครับเสร็จแล้วทาน้ำยาประสานท่อบริเวณนี้ครับ ทาทั้งข้างในทั้งข้างนอกเลยครับ ตรงนี้ถ้าไม่ทาน้ำยาประสานท่อยังไงก็หลุดครับ แล้วตัดท่อส่วนที่เกินออกครับ เสร็จแล้วมันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นเป็นปากฉลามอยู่ และส่วนนี้เราจะเอามาต่อกับสายยางนะครับ ส่วนที่เป็นปากฉลาม เราก็จะมาลองดูกันครับว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า ซึ่งวิธีดูดน้ำมันก็มี108วิธีนะครับ ผมก็ได้ทำคลิปไปหลายคลิปแล้วแหละ วิธีที่ผมใช้ประจำก็จะใช้แค่นิ้วโป้นิ้วเดียวครับ ดูดน้ำไม่ต้องมันทำอุปกรณ์ให้มันเสียเวลา แต่มันก็มีข้อจำกัดครับ วิธีที่ผมใช้ดูดจากโอ่งใหญ่ดีมากเลยครับ แต่ถ้าเราจะเอาดูดจากแกลลอนหรือว่าถังน้ำขนาดเล็ก หรือว่าจะเป็นน้ำมันพวกน้ำมันเบนซิน น้ำมันโซล่าวิธีนี้ดีกว่าครับ ใน Shopee Lazada มีขายนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ซื้อครับ ก็ดูภาพหลาย ๆ มุมครับ ดูหลาย ๆ ครั้งครับ เดี๋ยวจะหาว่าตัดต่ออีกแล้วครับ วิธีใช้งานก็ง่าย ๆ ครับ แค่เขย่าเขย่า ถ้าผมทำได้เพื่อนๆก็ทำได้ครับ โอ้แจ๋วแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ